บ้านเด็กป่วนสแตมจ้าวันนี้เราจะมาทำหมูกระทะอีกแล้ว พี่กิ่งนะคะเป็นคนหมักหมูอ้าวคลุกเข้าไป พี่การทำน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มต้องถูกแซ่บ
ด้วยเครื่อง
มือชา
ปั่นอเนกประสงค์ไฟฟ้าอย่างดี
หมูเย็นมาก
ไฟฟ้าสถิตนะคะ
ทุกครั้งต้องแซ่บ
ใช่ค่ะกล้ามจะได้โตๆเป็นวิธีการบริหารกล้าม
ต้อง
ป้าเวียหมู
เนื้อ
ทุกครั้งต้องแบบ
เย็นมาก
ดูวิธีการทำงานของมันจืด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 
4-5 เม็ดเลยอ่ะพริก
หมูเย็นมากเลยส่วนคนรู้ล่ะนั่งปั่นจักรยาน
จืดดูหน้าคนดึง ดึงแล้วรู้สึกฟินไหมคะ
ฟรีค่ะ
ฟินยังไงคะทำหน้าให้ดูหน่อย
ทุก
ฟินมา
ฟินมากดู
ก อัน
ส่วนคนโน้น
ค่ะ
นี้ทำไงคะ
เย็นมือ
เย็นไหม เย็นอ่ะเย็นอ่ะหมักไป
หมูแข็งอ่ะ
หมักขยำขยำให้เข้ากันหมูจะได้นิ่มๆ
ก็อยากจะบอก
อันนี้ป้าใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะแล้วก็ให้น้องเป็นคนหมัก แล้วก็จะมีปลาหมึกที่ใส่น้ำหมักแล้ว
แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยแล้วก็มีผักสดๆ
กับกุ้งที่ใส่น้ำหมักด้วยกัน ก็มีลูกชิ้นนี่แค่นี้ค่ะ บ้านๆเนาะ
แล้วก็ยังไม่ได้ทำ
ง่ายๆสไตล์เด็กๆอ่ะกิน
หมูแข็ง
สตาร์ทเครื่องยนต์
ขยำขยำขยำงี้ดิ ขยำในนู้นดิไม่ต้องมาขยำกับมือ โอเคนู้นสตาร์ทเครื่องอยู่แล้วค่ะ
ป้าเบียร์อันนี้ป้าเบียร์หั่นหมูแข็งใช่ไหม
เบื้องหลังน้ำจิ้มสุดแซ่บจะเป็นแบบนี้นะคะ
1 2 3
เครื่องปั่นพริกอเนกประสงค์ ปั่นพริกปั่นกระเทียมปั่นหอมได้หมดเลยนะ
ป้าเบียร์อันนี้ป้าเบียร์เอา
นะ
หมูเย็นมาใช่ไหมป้าเบียร์เอาหมูที่เย็นมาใช่ไหม
ใช่หมูเย็น ถ้าหมูไม่แช่แข็งหน่อยๆแล้วมันหั่น บางๆไม่ได้
มันจะแข็งเลย
นี่บางมาก บางมาก
อ่ะขยำให้มันเข้ากัน
ดูค่ะ ดูสิคะไปเห็นเต็มเม็ดเลยค่ะ เต็มเต็ม
ใส่กระเทียมหรือยังคะที่รัก
ยังไม่ค่ะ
เชิญไปรับเอากระเทียมมาค่ะ
เราไม่อยากปั่นแล้วตอนนั้นน่ะเอามือไปจับจมูก
นี่พริก รอกระเทียมแป๊บ
หมูที่แสนบางที่สุด
บ้านเราไม่เน้นกระเทียมใส่แม่ให้หมดเลย
ดูเลือกอย่าเอากลีบสีดำ สีดำอย่าใส่ไปนะลูกมันเป็นเชื้อราเราต้องเลือกให้ดีนะคะ แล้วกระเทียมเราต้องเลือกเอาที่ขาว
นี่ หมูบางที่สุดเลย
ๆกระเทียมที่เขาแกะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะชอบเป็นราเนาะเลือกให้ดีลูกเลือกทีอันจับบีบดูอันที่มันนิ่มแบบว่าไม่ต้องเอาใส่ไป
นี่เหรอบางบางแบบเห็นกล้องเลย
เอาค่ะขยำค่ะชาตินี้จะได้กินไหมคะ
โอ้ยเหี้ย
บรรยากาศบ้านเรานะคะตะแล้วเห็นไหม
ต้นตะขบใหญ่มาก
อันนี้เตาคู่ชีพ
ฐานเพิ่งซื้อมาเลย
ดูหน้าบ้านหน่อย เอ๊ะตอนนี้เด็กๆไปไหนกันหมด
อยู่นี่
ที่เหลืออีก3คนหายไปค่ะ หน้าร้านเราก็จะแบบนี้ค่ะนี่บ้านเรา เป็นร้านค้าเล็กๆแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆอยู่หน้าบ้านแบบนี้
แล้วก็มีโบก
อันนี้เป็นสามแยกค่ะอันนู้นเป็นโบสถ์คริสตจักรน้องแหนน้องแหนน้องแหน มันเป็นโบสถ์นะคะ บ้านเรา นี่ร้านค้าของเรา เดินไปไกลนะ จึง พี่กิ่งนั่งอยู่ กับพี่การ เห็นไหม ทำอะไรกันคะ
ปั่นหมู
หาน้ำจิ้มค่ะ
ปั่นหมูจ้า
<laughs> เอ๊ะ มีหมูมีแมว
มีกบด้วยนะ บางเกิน บางเกิน
คุณยายกำลังทำ เหรียญโปรยทาน นะ
ให้จับผมแล้วเขาจับหัว
โอ้รถคันนั้นเสียงดังมากเลยค่ะไม่รู้จะรีบไปไหน
แต่ป้าเบียร์ต้องได้ยินเสียงรถคันนี้ทั้ง
นึกว่าแข่งแรลลี่หนูน้องแตมกำลังมาแล้วค่ะ
ป้าเบียร์เนี่ยต้องได้เสียงเนี้ยทั้งคืนเลย
น้องแตมกำลังขี่จักรยานมาดูไกลๆ
นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
แต่จับ
เอาเข้าป่าเข้าป่า
รถมารถมา
เฮ้ยชื่ออะไรคะ น้องคนชุดสีน้ำเงินน่ะ
โอ้
ระวังรถเหยียบขี้แบน ไปไหนมาคะ
หาควายค่ะและที่สำคัญ
หาควายแล้วที่สำคัญคือเหยียบขี้ควายมาค่ะเอารถไปนู้นเลยค่ะเดี๋ยวมาสิงในบ้านนะคะไปค่ะ ออกไปกิ้งนอกเลยแตม แน่แม่แตมแค่ใส่บ้าน ไปเร็วๆ
มาหาซื้อนะ
ไปเลยเลี้ยวไปเลยค่ะเอารถออกไปข้างนอกก่อนค่ะเดี๋ยวขี้ควายร่วงนี้นะคะเขากำลังทำของกิน
บางเกินนะ
แปว
บางเกินนะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ ซื้อน้ำ
สแตมผู้ซึ่งไม่ช่วยงานอะไรเลยนะคะ
มาอา
พี่โนอาเริ่มเรียนมาแล้ว
พี่อาค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โนอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลยวะ เจอกันหลายวันแล้ว
ขอเตรียมของให้เสร็จก่อนนะ เราก็จะมาดู ว่าพี่คุณจะก่อไฟได้ไหมนะคะ
แล้วก็
น้ำจิ้มเสร็จแล้วหมูหมักเสร็จแล้วทีนี้รอพี่คุณค่ะ
ตกน้ำมาแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดับสิ
รอดูพี่คุณนะคะ ว่าจะก่อไฟได้หรือไม่อันนี้
ดับแล้ว นี่กุ้งกล้ามฟ้า
ผู้ช่วยนะคะ
กิ่งอันนี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวแตก
ผู้ช่วยคนนี้ค่ะ อันนี้คือกุ้งกล้ามฟ้า
ผู้ช่วยกินนะคะ
กินอย่างเดียวค่ะ
อันนี้กุ้งกล้ามฟ้า
เอานี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวขวดแตก
มา
เราดูพี่คุณต่อ เจอจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแทดแทดแทด
โอ้โหไม่น่าร้องเพลงเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดับเลย
ว่าไปเอาปากกว้างมาเหรอ
ครับ ลมมันไกลเกินไป
อ้าวลมมันไกลเกินไป น้องคุณทำไมไม่เอาวางไว้ในนี้แล้วค่อยโจด
ผมวางไปแล้วมันจุดไม่ได้เนี่ยพับแม่งเลยไม่ไหวแล้ว
ฉีกให้มันเล็กๆสิครับ
ภายนอก
ไม่เรียนใส่น้ำปลาด้วยใช่ไหม
Cheers เอามะนาวใส่ก่อน มันจะได้ไม่ดำ
ไอการรู้แล้วใช่ไหมว่าแม่กับเร็วอะ ใช่ไหม
ให้การปรุงน้ำจิ้ม ให้พี่คุณก่อไฟ
ฟันขโมงของ
รถคันนั้นใหม่แล้วครับรถแรลลี่นะครับโวดโฟดโฟดมาแล้วครับ ว้าวดูดิทันไหมว้าว
เขาสวัสดี
เขาซิ่งมากเลย
ป้าเบียร์เขาสวัสดีด้วยอ่ะ
โอเคครับมะนาวอยู่ไหนอะ
มะนาวอยู่ไหนนะ มะนาวอยู่บ้านชวด
เดี๋ยวก่อน
เอามาเลยนะ
น้องเห็นมะนาว
ระดับโลกอะนะ
ไปเอามาเลยนะ
ในตู้เย็นนี้
อะไร
ตู้เย็นนี้ใช่ไหมน้องเห็นอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าแต่ที่
พี่กิ่งไปดูดิพี่กิ่งจำได้พี่กิ่งจอดรถก่อนลูก
เจ๊แก่
อ้าวดูซิจะติดไหม เอาถ่านค่อยๆกรบ
มาแล้ว
ไม่ใช่เอาถ่านกบ
จักรยานพ่อขี่ของเท่
เอาก้อนแบนๆตะแคงตะแคง ให้มันมีโรงโพรงอากาศอย่างนี้ นี่ให้มัน ลนขึ้นมาบนนั้น เรามาลองดูกันนะ ว่ามันจะติดไหม พี่คุณมุ่งมั่นมาก
เอาออก เอาควันไปทางนู้น
ติดอยู่แล้วผมทำหน้าที่
บ้านยายชวดมี ตาเก็บมาเยอะ
แม่
Thank you
นั่นแลกน้ำก่อนแม่ แลกน้ำ
เอะอะก็จะให้แม่กินแต่น้ำหวานหนอ แม่ก็ยิ่งอ้วนอ้วนอยู่
อ้วนอ้วน
แล้วอย่างนั้นก็ไม่เรียกเขาฉ่างช้างฉ่างช้างฉ่างช้าง เองก็เอาแต่น้ำหวานให้ข้ากิน ข้าก็ไม่กินข้าก็เกรงใจ
ไม่รู้ว่าเห็นอยู่ในถุงว่ามันอยู่ตรงไหนว่า
บอกว่าอยู่ในตู้เย็นบ้านชีชวดในถุงอ่ะ
ในการเดียวกันไปว่า
เดินไปดูได้เลยอยู่ตู้เย็นบ้านชวด
นี่กุ้งก้างฟ้า
อ้าวพี่ผมหน้าเป่าเลย
อย่าเล่นดิ
ตับเลย
ใช่โดนไปหายาย
ไม่ดับงั้นคุณก็เอา แนวนี้สิลง มันจะได้ลนขึ้นมาแบบนี้
อันนี้คือแขนปลาหมึกที่ใหญ่
มันก็จะใช้ว่าค่อยๆลนขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะติดเอง
เรากินแบบดิบๆได้เลยนะจ๊ะ
เห็นไหม
ระดับประเทศไทยนะ
มันติดมืออ่ะ
แน่ใจ
ใช่ไงมันพ่นใยใส่นะแกง
โอ้
มันติดมือด้วยป่ะเวีย
โทษทีนะคะแต่ ดูดไม่ทัน
มันติดเหรอ
ก็มันเป็นรูจุ๊บจุ๊บนี่ไง
เฮ้ยน่ารักดีนะ
เห็นไหมมันเป็นรูอ่ะมันแบบวุบ
นี่ มายากล
สุญญากาศ
ให้
ทำไงอ่ะ
พี่คุณทำมายากลหนวดปลาหมึกติดมือ
ทำไงอ่ะ
เอามือจับไปมันก็ติดแล้วลูก
ได้ทุกอันนะ ได้ทุกอันเลย
กดลงไปมันก็ติดแล้วเนี่ยดึดเนี่ย
ขอติดเลย
ที่จริงน้องขอลองหน่อย
นี่
แล้วมันจะเหม็นคาวนะคะ
ไม่เป็นไร
เหือแล้วอย่ามาจับแก้วฉัน
พลอยว่าจับหัวไปแล้วค่ะ พลอยสับผมค่ะ
ติดไหมเนาะพี่คุณเอ้ย
ไม่ติดพอติดแล้วมันเหมือนไหม ว้าย มีชีวิตอยู่อ่ะ
กิ่งไม้เล็กๆๆๆๆๆ
แม่มันมีชีวิตอยู่อ่ะ
ตอนไหนอ่ะ
มันดิ้นอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
สงสัยป้าจะต้องก่อเองแล้วค่ะ
พอดีพี่ทำ
มาดูกันว่าป้าจะก่อติดไหม พี่คุณก่อไม่ติดไปแล้ว นี่หลังจากที่ปั้มก่ออยู่นาน
ข้าวสวยก็เต็มหม้อหุงใส่ตู้เย็น
เราก็เป่านิดๆนะคะ ก็เอาเศษกระดาษเข้าไป
โดดงาน
ไม่รู้จะติดไหมไม่แน่ใจ ตอนเรียนลูกเสือเขาให้ก่อไฟหุงข้าวไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมพวกป้าเบียร์ได้ก่อวะ
เขาไม่ก่อแต่ว่าให้หัวหน้าก่ออย่างเดียว คนอื่นไปเตรียมจานเตรียมข้าวไป
รอกิน
ฮะ
คนอื่นไปรอกินน่ะเหรอ
ใช่
ตอนนี้ป้าก็จะตายแล้วค่ะควันท่วมหน้าไปหมดแล้วค่ะ
เอาคนแรกช่วยก่อน
ขอให้ติดเถิดจะได้ไม่อายเด็กฮ่า เซียนอยู่แล้ว
คนตายทำไม
ยายเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรก็ให้เปิดแบบนี้ ไม่ต้อง
ไม่ให้เปิด
เขาบอกให้เปิดไม่ให้เปิดธรณีกันแสงเขาบอก
อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เขาบอกให้เปิดระนาดให้เขา
นี่มันระนาดที่ไหนละอืออือ
อืออือ เพลงอะไรว่าอืออืออือ บิ้วไงบิ้วให้เศร้าไงแม่
จะไปอื้อทำไมอ่ะ
วิจารณ์ชุมชน <laughs> ช่วงวิจารณ์ชุมชน
เปิดชลินก็ได้สมยศก็ได้
เปิดแบบล็อกๆเลยแบบ
เหรอไม่เปิดแจ๊สไปเลยอ่ะ จะติดไหมคะลุ้นกันค่ะ เห็นไฟแดงๆที่ฐานแล้วติดแน่นอน ขอเป้าหน่อยนะ ว้า อันนี้หายหมดเลยค่ะสมาชิก เหม็นควัน คุณหิวทนไม่ได้กินถุงไปแล้วครับท่าน นางฟ้าไปขี่จักรยาน น้ำจิ้มยังไม่เรียบร้อยเลยไปแล้วคุณนายฉัน น้องคุณไปเอากระทะมาดิลูกน้องการมาเก็บเขียงกับมีดสิคะที่รัก เราต้องใช้ให้เด็กทำทุกอย่างนะคะสอนเขาค่ะ เขาจะได้ทำเป็น เห็นไหม สุดท้ายป้าเปียกก็ขอติดค่ะ ขอติดด้วยจานมหัศจรรย์ พัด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  พัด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 แบบนี้ มันก็ติดเห็นไหม เนื่องจากว่าบ้านเราไม่กินเตาแบบว่า กระทะที่มันเป็นรูๆนะคะเพราะว่า มันจะแบบ สัมผัสไฟโดยตรงเราก็เลยใช้ กระทะที่มันเป็น มา
เกาหลี
กับเตาย่างอะค่ะ มากับเตาย่างไฟฟ้า เนี่ยเป็นกระทะแบบนี้ถาดรองเตาย่างเห็นไหม แล้วก็เอามาตั้งตรงนี้ชึบ นี่ เราจะกินแบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะไม่ใช้เตาแบบเขา เวลาย่างมันก็จะมีเสียง อย่างเงี้ย พี่เคนมาแล้วจ้า ทำไงบ้างพี่เคน
นี่ครับกุ้งตัวใหญ่ๆกินได้นะครับอร่อยด้วย น่าจะมีไข่นี่ครับเห็นสีเหลืองตรงนี้ไหมครับ นี่ไข่น่าจะมีตรงนี้นะครับ ดูนะครับผมขาเจ็บอยู่ครับ
ผมขาเจ็บ
นี่ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆเอาซะเลย
เอาซะเลยเอาซะเลย
กลิ่นหอมด้วย
กินดิบๆซะเลยสดชื่น
หนังสดชื่นนะ
มีผักกาดด้วยนะครับ กาดนี่เอาไว้กินกับข้าว
หนังเราจะเปลี่ยนจากบ้านเด็กป่วนสแตมเป็นสดชื่นแล้วนะคะ
ไปสดชื่นตามพี่เอิร์ธได้อย่างไรกัน
ได้สิคะ แล้วเอาให้พี่เอิร์ธดูนะคะมากินอะไรกัน เอาไปแจกคนแก่ด้วยไหม
กุ้งลงไปนอนค่ะ
เอาไปแจกคนแก่ด้วย
กุ้งนอนตอง
มีไส้กรอกด้วยครับ
เราแค่
เดี๋ยวตะเกียบมาดิ
แต่มันไม่มีต้มถ้ามันมีต้มนี่จะอร่อยจะตายครับ
เรา จะทำว่า
เสียงมันก็จะดังอย่างนี้ค่ะ เสียงเป็นไง
เฮ้ยน้องเพิ่งสระผมมาเลย
เสียงดีไหม เสียงก็จะดังอย่างนี้
ดูน้องดิป้าเบียร์
ฮ่า
ไม่ต้องหันกล้องมา
พี่กิ่งอาบน้ำว้าย
เอาอันนั้นน่ะ
น้ำมันรั่วแล้วนะพี่เคน
เอาเด็กๆเร็วๆค่ะพร้อมหรือยังล้างมือกันหรือยังพี่เคนล้างมือยัง
ล้างแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มบรรเลงเพลงรัก
แฮ่เสร็จแล้ว ป้าเบียร์ อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วดูหน้า
อย่างเงี้ยน้องกิ่งอะนั่งตรงไหนดี
ไม่รู้นี่เอาเป็นตรงนี้ก็เลยกันเอาลูกชิ้นออกไปเลย
โอ้ยคุณ
อุ้ย
อือหือ
คือกระเบนกินได้นะครับ
อือหือ
ก็เอาลูกชิ้นมาถุงนึงติด นี่เลยที่นั่ง ตกแล้วใช่ไหมคะ อยากกินกุ้งมั่งอ่ะ
ชอบย่าง
มัน
นี่
อ่ะกิน
เอาไปหน่อย
คนนู้นไปนั่งดำอยู่ตรงนู้นคนเดียว
กินน้ำแซ่บ
อร่อยไหมคะ
ยังกุ้งให้หน่อยดิเอาไม่ขึ้นอ่ะเอ้ย อันนี้มีคนไปทำอะไรมาด้วย
ราไปด้วยเสียงเคี้ยวเหมือนเดิม
เพื่อเบียร์ดูดิ
บ๊ายบายขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
อย่าลืม กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะอย่าลืมไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
แค่นี้นะคะบ๊ายบาย ไม่ต้องกด
บ๊ายบายครับ
ไม่ต้องกดค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไอ้นี่จะกินแล้วค่ะบ๊ายบายครับแล้วค่ะ